เอ้า ควายตัวนี้มาแต่ไสวะ ไอ้พวกนี้ยังบ่เข้าคอกกันบ่เฮ้ย ไก่ยังบ่เข้าคอกกันตินี่ ไก่สี่ห้าตัวนี่ เขาเข้าคอกกันแล้ว โอ้ ยังบ่เข้าคอก อ้าว ไก่ตัวนี้อีขยอกขยอกนี่ มันไข่แล้วบ่ ขาหักนี่ โอ้ ฝนมาอีกแล้วเว้ย ฝนมืดก็เริ่มมาอีกแล้วฝน ตกอีกบ่เว้ยมื้อนี้ <coughs> ไก่ก็บ่เข้าคอก ขึ้นคอนจักที พร้าวไฟตัวนี้ พร้าวไฟ ยอดหักเลยบักพร้าวตัวนี้ มันก็หน่วยมันก็ดกดีกันเด้ล่ะ <coughs> บักพร้าว หน่วยก็ดกอยู่ ยอดที่หัก วานนี้ฉีดยา ไม่รู้จะตายหรือเป็น ไฟติดละ เผื่อมีแมงไม้มาเล่น ต้นอันนี้ก็ใหญ่ บ่ได้ตัดออกต้นสโหนนี่ รู้สึกว่าใหญ่ พอต้นนั้นเงาะแก่แล้วครับ นี่ต้นนี้มีสองทลาย <coughs> ต้นพวกนี้มีหลายทลายอยู่ คุ้มกันปลูกใกล้หลาย นี่ก็มีอยู่สี่หน่วย สองทลาย สามทลาย บ่ค่อยจับเลย